ตัวที่ 4 ที่เรานำทุกท่านเข้าไปชมในวันนี้นะครับ ก็คือม้า ตาลเงิน
การเงิน
นะครับ ดูม้าตาลเงินเคยเห็นวิ่งไหม
เคยครับ
ส่วนมากจะชนะ
ครับ
สนามอะไร
หนำไทยครับ
รู้ไหมใครเป็นคนขี่ ใครคนซ้อมรู้ป่ะ
ไม่รู้ครับ
เพื่อนที่กิมจิอ่ะ คุณโอ้ยกิม
เพื่อนเตียน
เจมจี
รู้จักว่าเจมจี
อุนจิหรือเปล่า
เออเจมจี
อุจีนี่ใครเนี่ย
ไอ้หน่อยซ้อมอยู่
เอาคู่แข่งโอ้ เรา
แสงลุงแสงลุง
ไม่ได้ทะลึ่งนะครับเราขออภัยด้วยนะครับ
สนุกสนานครับ
สนุกสนานครับ
สนุกสนานกันนะครับเรา
เพราะตอนนี้มันหนาวครับ
มาผ่อนคลายหนาวโอ้โหอากาศที่นี่เย็นนะ
เมื่อเช้าก็10 กว่า
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โหตอนนี้เลย
20
20
เฮ้ยเมื่อกี้กินไปตั้งเยอะเหลือ20ที่ไหนแล้วโอ้ย
ครึ่งป๋องอ่ะ
อ๋อ
ครึ่งกระป๋อง
กระป๋องกินไป 20 ไง
เอาตาลเงิน เป็นไงก่อนตาลเงินเป็นไง
ปานเงินครับ รู้สึกเมื่อเช้าซ้อมจะตื้อไปหน่อยนะครับ
ม้าไม่ตั้งใจ
พอมาเขาเพิ่งไปปล่อยมาเมื่อวาน
อ๋อ
ได้เต็มปล่อยเต็มที่มาเมื่อวานก็เลยวันนี้เลยซ้อมตื้อๆไปนิดนึง
เทนบอกไม่ตั้งใจไม่รู้
ใช่มายังมันตื้อไปนิดนึง
ตื้อไปนิดนึง
ผมว่าม้ามเชื่องนะมันคือเขาแบบ
ครับใช้มาเชื่องแต่มันยังตื้อไปนิดดูตามสายตานะ แต่เขาจะถึงวันนั้นก็อีกอย่างละ
ดูเหมือนจะนิ่งน้ำนิ่งนะแต่ว่าไหลข้างล่างไหลปื๊ดเลยนะ
โดนใช่ มาตรงนี้เก็บอาการ
ถามเตียนไปแล้วถามน้องระหว่างม้ากับเมียเนี่ยคิดว่าของเซียนเนี่ยม้ากับเมียใครเชื่องกัน เมียเขาโอ้ย
ครับ
ฟังไว้นะ
เมียบอกว่าเชื่องเลย
กูก็ตาย
จะไม่เชื่องได้ไงเอาโซ่ล่ามไว้
โอ้โห เมื่อกี้ไปเจอมาไม่ใช่นี่นะครับม้าตาลเงิน
ครับ
มีวิธีการฝึกซ้อมอย่างไรครับพิเศษเกี่ยวกับม้าถ้วยที่จะแข่งถ้วยครับสำหรับม้าตาลเงิน
ก็ซ้อมฝึก ซ้อมหนักครับซ้อมหนักหนักขึ้นกว่าเดิมกว่าวิ่งระยะสั้นครับ
ซ้อมหนัก
ตอนนี้เขาเพิ่มการซ้อมขึ้นไปหนักขึ้นไปเรื่อยๆดีมากครับ
การกินอยู่เป็นยังไงครับ ครับผม
กินเก่งครับมาครับกินเก่ง
ทำไมถึงใช้ชื่อว่าตาลเงินครับ
เพราะลูกน้องผม ชื่อตาลเหมือนกันครับ
อ๋อลูกน้อง
กิจฮะกิจฮะตาลเงินครับ
อ๋อตาล
กิจเนี่ยจ็อกกี้ครับจ็อกกี้แชมป์
อ๋ อจ็อกกี้นะเอาชื่อจ็อกกี้มาตั้ง
นี่ฮะเนี่ย นี่ครับ ผมเข้ามาจะเป่งแล้วนะครับ
นี่ก็มาเสียเป้ง
ครับ
แต่ สี
ก็มีหลายตัวคู่แข่งเรามีทุกตัวมามันตีนมันสูสีกันมากมา
หลายตัว
อยู่ที่จังหวะอยู่ที่โอกาสครับ และอยู่ที่วาสนาด้วย
อ๋อไอ้ตรงนั้นมันตอนนี้มันมีทุกคนนะ
ครับ ใช่ฮะใช่ครับ
พี่ทุยนะเรียกพี่ทุยดีกว่าเพราะว่าฝีมือนะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่แบบฝีมือด้านการเทรนนั้นสุดยอดเลยนะ
ครับ
เขาว่าม้าตัวนี้นะครับส่วนมาก เราจะทำอย่างไรให้เขาเห็นว่าเขาบอกว่าม้าตัวนี้วิ่งได้เฉพาะแฉะอันนี้จริงไหมครับ
ไม่จริงครับ
ไม่จริง
ครับ สนามดีผมก็วิ่งได้ครับ
วิ่งได้
ครับ
วันนี้ครั้งนี้เป็นการพิสูจน์ให้เห็นนะ
ครับแต่แฉะจะพิเศษกว่า
จับพิเศษกว่า
น้ำแห้ง
ครับ
ครับ
เป็นม้าพวก sprinter หรือว่าเดินหน้า
ไม่ฮะมาเรื่อยๆฮะแต่ตีนหลังมี
ทีหลังมี